Turquoise Sleeping Beauty นี่คือชื่อของเขาครับ Turquoise เนี่ย เขาชื่อภาษาไทยเขาเรียกว่าพลอยไข่นกกาละเวกครับ เพราะว่านกกาละเวกเนี่ยไข่เขาจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ครับ หลายท่านไม่ค่อยจะทราบนะครับว่า turquoise เนี่ยมีความเชื่อกันเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับ เพราะว่านกกาละเวกเนี่ยเขาถือว่าเวลาขนเขาร่วงลงมาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นทองคำครับ เพราะนั้นเราจะเห็นสัญลักษณ์ของนกกาละเวกเนี่ยอยู่ในธนาคารต่างๆของเมืองไทยนะครับ เห็นไหมครับธนาคารหนึ่งที่มีสัญลักษณ์สีฟ้าเห็นไหมครับ แล้วก็กระทรวงการคลังเราก็ใช้นกกาละเวกเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย turquoise เนี่ยถือว่าเป็นนำโชคด้านการเงินการทองเช่นเดียวกันครับ แหวนวงนี้ผมได้เลือกดีไซน์ออกมาเป็นก้านเป็นแหวนปอกมีดนะครับฉลุลายร้อยล้านพันตำลึงเข้าไป ถือว่า เป็นแหวนมงคลสีสันสดใส แล้วก็นำโชคทางด้านการเงินชิ้นหนึ่งทีเดียวครับ